สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก็มาแอบสังเกตการ
บ้าเปล่าเนี่ย
รัง รังอะไรไม่ทราบครับ ก็ต้องแอบ แอบแบบนี้นะครับ ถ้าไม่แอบเดี๋ยวน้องเจ้าของรังจะเห็น แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นเจ้าของรังเลยครับผม ลองแอบดูเรื่อยๆครับผมด้านนู้นครับ นี่นี่อีกมุมหนึ่งนะครับผม แอบดูไปเรื่อยๆครับผมส่วน ส่วนฝั่งนู้นก็กำลังปรับพื้นที่ครับผม ทุ่งหญ้าโดนปรับพื้นที่หมดแล้วครับผม เรามาแอบถ่ายเหมือนเดิมครับผม
บ้าเปล่าเนี่ย
ใต้ร่มไม้ครับผม เราออกมาดูเขาปรับพื้นที่ดีกว่าครับผม ออกมาจากต้นไม้ครับผม นู่นน่ะ ปรับพื้นที่ทีไรน้องนกก็มาเต็มเลยครับผม
Oh no!
น้องนกก็ยังมาเยอะเหมือนเดิมครับผม
Wow!
ครับเพื่อนๆ แอบอยู่ใต้ต้นไม้นี่นะครับ อยู่แถว อยู่แถวรัง รังตัวอะไรไม่ทราบครับผม อยู่แถวนี้แหละครับผม ติดตามดูกันต่อไปครับผม ตอนนี้ทางโน้นกำลังทำการปลูกอ้อยครับผม เข้าไปถ่ายวิดีโอใกล้ๆไม่ได้ครับผม เพราะเป็นที่ส่วนบุคคล เลยได้แต่แอบถ่ายอยู่ไกลๆครับผม ดูวิธีการปลูกอ้อยครับผม โอ้ใช้รถไถเอาครับผม ใช้รถไถ แล้วก็นำต้นอ้อยขึ้นบนรถไถ แล้วก็มีพนักงานอยู่ข้างหลัง คอยหย่อนอ้อยลงหรือเปล่า เข้ามาถ่ายทำใกล้ๆไม่ได้ครับผม กลัวเจ้าของเขาจะว่าเอาครับผม <laughs> เริ่มปลูกอ้อยแล้วครับผม